จีน อ๋อ สาวจีนเนาะ
ค่าดองของน้องนี่เท่าไดค่าดองของน้อง
อายุจักปีแล้วล่ะ
ถ้า
แพงบ่
เป็นเงินลาวก็ห้าสิบ ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านบ่
โอ้ ถ้าว่ามักฮักกันนั้นค่าดองห้าสิบล้าน
อ๋อจ้ะ
มีงัวมีควายพร้อมบ่ล่ะหรือว่ามีแต่เงิน
มีแต่เงินแล้วก็
ควายงัวควายนะงัวนะเนาะ
โดย
งัว
โอ้
กะสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เมื่อสุขุสู่คนบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสีพอง Channel คือเก่าอีกแล้วเนาะมื้อนี้โดยมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวสีพอง Channel คือเก่าคือเดิมพ่อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่มเติมก็คือถ่ายคลิปสาวหน้าใหม่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยอะสิเป็นจั่งใดเราก็สิไปสอบถามหรือว่าไปรู้จักนำกันเลยเนาะพ่อพี่น้องว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะชื่อหยังอายุจักปีก็เราก็สิไปสอบถามเบิ่งทางสาวโสดเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองนี่เด้อเนาะให้เป็นกำลังใจบ่าวสีพองแหน่พ่อพี่น้องเอ้ยอะเราก็สิว่าลายยายห่างเนาะเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นนำกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยรู้จักชื่อเสียงนำกันเลยเนาะอ่าคุย เอฟ ซี เบิ่งอยู่ทางใดก็ฝากให้คอมเมนต์และอ่าเข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากมาเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองนี่เด้อเนาะอ่ะไปทักทายสบายดีเพิ่นกันเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิถามสาวโสดเนาะสาวโสดที่ว่าเปิดใจนะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิถามเรื่องค่าสินสอดค่าดองเพิ่นเพิ่นสิเอิ้นเท่าใดกันเด้พ่อพี่น้องเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวสีพองก็สิถามให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันเนาะว่าเป็นจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะแม่พี่น้องเอ้ยมาฮอดฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่น
คือ โดยเจ้าสบายดี
โดยสบายดีเด้ออันนี้อันนี้เฮือนของน้องบ่นี่
สบายดี
เรือน
อืม
เรือนหมู่
โอ้เฮือนหมู่
เพื่อนหมู่เหมือนเพื่อนเรา
โดย
โอ้บ่กับไผเจ้าถ่ายจักเทื่อแล้ว
มาถ่ายน้องเพิ่นเทื่อหนึงกะบ่ได้ถ่ายเฮือนเพิ่นคือเก่า
โอ้
อยู่เฮือนหมู่เพิ่นคือเก่ามื้อนี้กะ
อันบ่าวสีพองสิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนเด้อเพราะว่าบ่าวสีพองมาครั้งแรกนะ
โดย โดย
ทาง เอฟ ซี บ่าวสีพองยังบ่รู้หั้นนะชื่อหยังขออนุญาตถามชื่อเด้อ
ชื่อจีน
จีนโอ้สาวจีนเนาะอายุจักปีแล้ว
สิบเก้า
สิบเก้าปีบ่ได้เรียนบ่
บ่
ออกแล้วคือออกไวแท้
อ่า เรียนเพราะพ่อแม่หย่ากัน
อ๋อเดี๋ยวมีเงินการศึกษาเรียนต่อว่าซั่นซะเนาะอ๋อครอบครัวแยกกันอ๋อคือว่าน้องออกอยู่ม.ใดล่ะ
ม. สี่
ม.สี่อ๋อ ถือว่ายังบ่ได้ใบประกาศซัก
ได้ ได้แล้ว
โอ้ถือว่าได้ใบประกาศแล้วก็บ่ได้เรียนต่อจักปีแล้วออกมานี่
ได้มาปีหนึ่ง
อ๋อได้ปีหนึ่งเนาะบ่าวกำไพก็มาถ่ายเทื่อที่สองเนาะ
โดย
เทื่อถามเบิดแล้วครอบครัวเราถามเบิดแล้วบ่
โดยก็ถามคือเว้าแหละเนาะ
อื
คือเอฟ
ม
ซี อยากรู้แหละคือทางน้องขนมจีนเพิ่นนี่ก็พ่อแม่เพิ่นได้เลิกลาหย่าห่างกัน
โดย ปัจจุ
ก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนต่อ
อืม
คือหยุดตอนนี้ก็อยู่นำน้าสาวกับกับพ่อใหญ่
กับพ่อใหญ่กับน้องเนี่ยบ่มีบ่
กับน้องเนาะ
ลูกฮะ
โดย
มีน้องจักคนก็
มีน้องสองคน
เจ้าเป็นคนคนโตบ่คนแรกบ่
โดย
อ๋อน้องสองคนผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง
เข้าโรงเรียนบ่สองคนน่ะ
ข้าวแม่หาเงินส่ง
โอ้แต่ทางน้องบ่ได้ไปหาเงินหาคำจั่งใดบ่บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ เบิ่งน้อง
หึเบิ่งน้องโอ้ดูแลน้องแต่ว่าแม่เด้ซะแม่เฮ็ดเวียกหยังก่อ
แม่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
อืมปัจจุบันนี้อยู่กับพ่อตู้แม่ตู้ยังบ่
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้อยู่กับเพชรพ่อตู้แล้วก็กับน้องสองคน
แล้วก็น้าสาว แล้วก็ลูกเพิ่น
โอ้ อ๋อโดย
โดยก็คือเข้าเรื่องเลยเนาะ
เจ้า
คือว่าน้องขนมจีนนี่คือคือเห็นนั่นหลายช่องทางก็คือว่าเปิดใจบ่เปิดใจแบบใดเปิดใจหาคนฮักบ่หรือว่าเปิดใจ
ใช้ถ่าย
ทั้งหาคนรักแล้วก็หาคนช่วยเหลือ
โอ้หาคนฮักแล้วก็หาคนช่วยเหลือ
อ๋อเปิดใจ ทางครอบครัวน้องขาดแคลนหยังอะน่ะถาม
ทางครอบครัวเนาะ
ส่งเรียนแล้วก็ซื้อข้าว
อื
โอ้คือทางน้องเพิ่นขาด
มขายข้าวเนาะ ถือว่าทาง
หลักๆก็คือแบบเงินกับข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมถือว่าทางครอบครัวน้องบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
โดย
โอ้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอ้าไร่นาบ่ได้มีบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มี บ่มีนา
อืมถือว่าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาข้าวน้ำซื้อกิน
โดย
อ๋อแม่ไปหาเงินก็ฝากมาอยู่บ่แต่ละเดือนก็ได้
โดย ฝากมาซื้อข้าวแล้วก็ซื้อกิน
อืมถือว่าทางน้องบ่ได้ไปหาเงินหาคำเนาะเพราะว่าดูแลน้องสองคนอ๋อถือว่าเพิ่นเปิดใจนี่ก็สองอย่างว่าสิก็บ่กำไผเอ่ย
โดย แม่นก็คือเปิดใจหาคนฮักแล้วก็เปิดใจหาคนช่วยเหลือ
อืม โดยก็เปิดมุมกว้างเนาะถือว่า
เนาะ โดย
มีผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญว่าซั่นซะถือว่าเห็นทางครอบครัวน้องหรือว่าอยากช่วยเหลือเนาะ
โดย
ถือว่าทางครอบครัวน้องนี่ก็ขาดเสาหลักว่าซั่นซะปัจจุบันนี้คือเสาหลักก็คือว่าแม่แหละเนาะทางพ่อนี่เพิ่นก็
โดย ได้อย่าห่างกันแล้วเนาะ
ระยะห่างกันไปแล้ว โดยโดยขอแสดงความเสียใจนำน้องหลายเนาะเราก็บ่อยากให้มันเกิดดอกแต่มันก็เป็นไปแล้วก็เนาะต้องสู้ต่อไป
โดยก็คืออันทางน้องนี่เปิดใจมาก็มีคนโทรเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่
โดย
<laughs> มันสิบ่มีซ้ำ
โอ้
เป็น
เป็น
เข้า
หยังคือว่าบ่มีคือ
จังได๋คือบ่มีเนาะหรือว่ามันทาง
คือว่า มี
เอฟ ซี เฮาเพิ่น
ขอบ่
ติดต่อหาน้องเข้าเฟซน้องบ่ได้บ่หรือว่าจังไดเนาะ
เฟซบ่ขึ้นมั้ง มันหลาย
มันมันบ่เด้งขึ้นบ่
โอ
อ๋อโทรศัพท์จักปีแล้วจังว่ามันบ่เด้งขึ้นคือว่าเก่า
้
สี่ปีละ
ฮะ โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะไหน
โทรศัพท์เพิ่นเพิ่นใช้มาหลายปี สี่ห้าปีแล้วมันเก่าแล้วมันก็เลยแบบ
อ๋อโตะ มันบ่เด้งขึ้นบ่
อันเฟซบ่เด้งขึ้นก็จะยากแน่เนาะนึงเนาะ
อ๋อ
โทรศัพท์ก็สิเพแหละ มันแตก
โอ
ตกแตกหลาย้เทื่อ
อ๋อมัน
โทรศัพท์ก็ใกล้สิห้างแล้วจักสิห้างมื้อใด
ก็สิว่ามี เอฟ ซี ทั้งบ่าวสิฟ้องก็ขออยู่มื้อเช้านี่แต่ว่าบ่าวสิฟ้องก็บ่ได้ทายเพิ่นจักเทื่อเด้
โดย
เพิ่นขอเฟซว่าซั่นก็ส่งเฟซให้เพิ่นละ
โดย
แต่แล้วเพิ่นแชตมาว่าทางน้องบ่รับเพิ่นว่า
ก็คือเข้ามาในครั้งนี้ก็สิเอาทางเฟซเอาทาง ไลน์ เพิ่นเอาทางเบอร์เพิ่นไว้นำเนาะบ่าวสีพอง
โดย ได้บ่าวสิฟ้องเอาเบอร์เบอร์ไว้ให้ เอฟ ซี นี่น้องสิให้บ่แจกบ่
โดย
ให้เนาะเบอร์โทรก็สิให้อยู่
โดย
อ่าคำว่าเปิดใจนี่อยากถามมีคำถามหนึ่งอยากถามน้องๆ เอฟ ซี หลายๆคนคืออยากรู้อยู่
โดย
ค่าสินสอดนะค่าดอง <laughs>
โอ้เรื่องค่าดองสาวลาว
ค่าดองสาวลาวนี่เท่าไหร่อยู่ที่อยู่สาวลาวนี่บ่ค่าดองของน้องนี่เท่าไหร่ค่าดองของน้อง
ค่ะ
แพงบ่
เป็นเงินลาวก็ห้าสิบ ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านบ่
โอ้ถ้าว่ามักฮักกันนั้นค่าดองห้าสิบล้านมีงัวมีควายพร้อมบ่ล่ะหรือ
อ๋อตะ
โดย
ว่ามีแต่เงิน
มีแต่เงินแล้วก็
ควายงัวควายนะงัวนะเนาะ
โดย
งัว
โอ้มีงัวแล้วก็มีคำพร้อมแน่เนาะ
โดย
คำจากบ้านคำนี่
โอ้
สองบาท
โอ้คำสอง้บาท
โอ แบบว่าแบบแบบบ่ได้มีการต่อรองบ่นี่ฮะแบบว่าว่าสองบาทได้สองบาทเลยบ่
ค่าดอง
อืม <laughs>
หรือว่าแบบมีการต่อรองลดให้เหลือบาทนึงจังซี่บ่มีบ่
บ่
โอ้มันสิบ่แพงโพดบ่ล่ะ
บ่แพงหรอกเนาะ
คันมักก็
หึ
คันมักก็ขอได้
เอา
โอ้คันว่ามักฮักกันก็ขอลดได้เนาะค่าดองอะเนาะแม่นบ่หรือว่าจังได
เราก็ตาม
รอฟังเพิ่น
ที่คองนี่แหละตามเจ้าสาวเพิ่นเว้านั่นน่ะ
โอ้ก็ตามฮีตคองประเพณีตามเจ้าสาวเพิ่นหรือว่าตามมัน
อืม
เจ้าโคตรเจ้าวงเพิ่นเนาะเพิ่นว่ามาส่ำใดก็แต่ว่าอันทางเฮาก็ได้แต่สัมภาษณ์น้องก็พอฮู้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันเป็นฮีตคองประเพณี
เจ้า ป้าเอฟซีเฮา บอกกันไป เอฟ ซี เฮาสู้ได้บ่ห้าสิบล้านนี่
ก็จังว่า
ห้าสิบล้านทองสองบาท
โดย
งัวสองตัว
ก็ว่าถ้าว่าฮักมักกันก็บางทีเพิ่นก็อาจสิหลุด
ทองก็สองบาทอีกได้บอกกันไปเอ้ย
บางทีเพิ่นก็สิหลุดกระดองลงอยู่กับบ่ฮู้คือกันตัวนี้ก็ต้องคุยกันไปเนาะ
อืม เอฟซี
โอ
เนาะคือสิได้ยินแล้วสะค่าดองสาระห้าสิบล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
้ โดย ถ้าถ้าสมมุติว่า
แต่ว่าหยอกว่าหัวกันไปแหละ
ถ้าสมมุติว่ามีหนุ่มหนุ่มไทยนี่เนาะถ้าสมมุติว่ามีหนุ่มไทยมักนี่ทางเพิ่นอยากมาแต่งน้องนี่อยากไปอยู่ประเทศเพิ่นนี่ทางน้องสิไปบ่หรือว่าจังได
ไป
โอ้ถ้าว่าเพิ่นมักฮักแท้บ่ป้าบ่ถิ่มนั่นไปเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เฮาถ้าผู้ใดสนใจก็โอ้ร่วมกันกับทางน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็อยากขอว่าสิพ่ออยากขอแนะนำน้องหน่อยนะเวลาคุยเนาะคุยกับอ่าหนุ่มไทยก็ก็อย่าให้แบบว่า อย่าให้เชื่อใจกันหลายเนาะต้องต้องคุยกันก่อนประมาณจักสองสามเดือนหั้นนะให้รู้จักอ่า
กันหลายขึ้นก่อน
อ่าแม่นรู้จักหลายขึ้นก่อนอย่าฟ้าววางใจเพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่นะ
แม่น
ย้านเพิ่นหลงเชื่อคำ
แม่นเราก็ต้องศึก
ที่เว้าแนวบ่ดีหั้นนะ
โดยเราต้องศึกษาใจกันไปเบิ่งใจกันไปก่อน
ประมาณสองสามเดือน
ว่าเออเพิ่นเว้าแบบนี้เหมาะสมหรือบ่เหมาะสมเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าสิคุยกันเทื่อหนึ่งสองเทื่อบัดสิแบบปุบปับโลดมันก็มันคือสิแบบคือสิไวโพดเนาะบ่าวสิพอง
เจ้า เจ้า <laughs> อืมค่าดองสาวขนมจีนห้าสิบล้าน
งัวสองตัว
<laughs> สะ ห้าสิบล้านเป็นเงินไทยเท่าไหร่จักบ่
ก็บ่ฮู้คือกันเด้อเพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินลาวกับเงินไทยมันก็แบบมันขึ้นมันลง
มีขึ้นมีลงบ่ อืมบ่แน่นอนเนาะ
ก็บอกให้บ่ถูกพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าอืม
ก็
ถือถือว่า
บ่น้อยบ่หลายเนาะ
เจ้าถามเจ้าถามเราแล้วว่าเราโอ้ก็บ่หลายเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าถามเราแล้วว่าว่าเราคุยได้คนอายุจักปี
ยังได้
หึ
ยังบ่ทันได้ถามทางน้องเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้าคุยอายุจุดรักสเปคของเจ้านี่
ก็ ก็สิถามทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
ว่าทางน้องเพิ่นนี่มีแบบสเปคหรือว่าอันโฟกัสอันการโอ้การล้มน้ำหนุ่มนี่บ่ว่าสิหนุ่มไทยหนุ่มลาวหรือว่าหนุ่มต่างประเทศนี่น้องสามารถคุยอายุเว้าแต่น้อยขึ้นไปหาหลายใช่เนาะบ่าวสิพอง
เจ้า
น้อยสุดนี่น้องคุยขึ้นไปหาหลายนี่ฮอดฮอดอายุเท่าใด
สามสิบ
สามสิบขึ้นไปฮอดจักปี
หกสิบก็ได้
โอ้สามสิบ
อ๋อ
สี่สิบห้าสิบฮอดหกสิบเพิ่นว่าเนาะ
เจ้า
แล้วก็คำกายขึ้นหันก็ย่านว่าอายุหลายเกินไปเนาะ
เจ้าหรือว่าสิโทรมาด้วยฮักแพงหรือว่าอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่น้อง
โดย
หรือว่าสงสารทางน้องเพิ่นก็โทรคุยกับน้องเพิ่นได้เนาะทางครอบครัวทางน้องเพิ่นก็ขาดแคลนข้าวน้ำนั่นแหละพ่อแม่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ถือว่า
ถ้าว่าผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดเนาะใจบุญส่วนท่านพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากส่งเงินส่งคำมาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นเป็นทุนการศึกษาให้น้องเพิ่นได้เรียนต่ออีกอะทางเฮาก็สิได้เป็นสะพานบุญให้ทั้งพี่ทั้งน้องเฮาทาง
โอ
เอฟ ซี เฮาเบิด้ทุกผู้ทุกคนเนาะ
อะบ่ได้
โดย
บ่ได้ถามน้องเลยว่าเพิ่นอยากเรียนต่ออีกอยู่บ่เรียนอยู่บ่
เรียน ถ้ามีเงินส่ง
ถ้ามีเงินส่งเรียนก็ทางน้องเพิ่นก็สิอยากเรียนต่อถ้าว่ามีโอกาสเรียนนี่น้องเรียนจบแล้วน้องความฝันของน้องอยากเป็นหยัง
อืม
อยากเป็นหมอ
โอ้อยากเป็นหมออยากมาดูแลคนป่วยคนไข้เนาะพอได้เบิ่งแยงคนไข้แน่เบิ่งแยงครอบครัวแน่ว่าซั่นซะเนาะบ่าวสีพอง
เจ้า โดย <coughs> โดย
โดยถ้าว่าสมมุติว่า เอฟ ซี ของบ่าวของไผหรือว่าบ่าวสีพองนี่โอ้อยากมาเยี่ยมมาหาทางน้องขนมจีนเด้สิพ่อไปหาไปแวะมาแบบทำความคุ้นเคยรู้จักกันนี่ทางน้องก็ยินดีให้มาอยู่บ่
โดย
โอ้ยินดีให้มาได้เนาะ
โดยเจ้าเจ้าถือว่าทางน้องถ่ายคนถ่ายทำหลายแล้วบ่
ก็
หลายช่องแล้วบ่
ก็แลกกับมื้อ มื้อวัน
จักมื้อล่ะ
ได้เดี๋ยวบ่สองสามมื้อได้เลยเนาะ โอ้ประมาณสองสามวันนี่แหละแต่ว่าทางเพจทางไลน์กับทางน้องกับเพิ่นก็ให้อยู่หากแต่ว่ามันคือเว้าแหละโทรศัพท์กับมันห่างแล้วโทรศัพท์กับมันหลายๆปีมันตก
อืม โอ้หาหาก็เปิดใจนี่เนาะ
แตกๆแล้วเพิ่นว่าก็แบบบ่เด้งขึ้นทางหน้าเฟซของน้องเพิ่นก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
อื ม
เอฟ ซี เฮาเนาะมีแต่ว่าโอ้ทักไปแต่คือทางน้องเพิ่นคือบ่รับเป็นเพื่อนเป็นหยังจักเทื่อว่าสิเนาะ
เจ้า
ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
นะ
เอฟ ซี เด้อเพราะว่าโทรศัพท์ทางน้องเพิ่นก็มันห่างแล้ว
กับ
ตอนนี้ก็
โดย ถือว่า
แต่ต่อไปนี่สิเอาเบอร์เนาะ
โดย
ทางเฮานี่จะเอาเบอร์น้องเพิ่นไว้ให้
เบอร์ และ
ถ้าว่าเฟซมันบ่เด้งขึ้นนี่จะเอาเบอร์ให้เลยเนาะบ่าวสีพอง
เจ้า แล้วทั้งแม่น้องไปหาเงินจักปีแล้ว
สองสามปี
สามปีนี้บ่ โอ้เพิ่นฝากมาให้เดือนเท่าใดเพิ่นฝากมา
สามสี่พัน ทั้งค่าข้าวนำ
อืมค่าข้าวนี่ก็คือเงินของแม่เลย
ก็คือว่าแม่เป็นภาระรับแบบหาเลี้ยงทั้งอันพ่อทั้งอันลูกพร้อมนะเดี๋ยวนี้ฮะเนาะว่าอะไรก็ดี
ซื้อ โดย ซื้อ ซื้อข้าวนี่อ่า สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อ่าอยู่หก
อ่ากุ้มเดือนบ่ กุ้มอยู่บ่
ก็ได้เกือบสองอาทิตย์
โอ้
อืม
มันมีหลายคน
ก็คือทั้ง
โดย
ครอบครัวของน้องนี่งัวควายบ่ได้มีบ่งัวควายน่ะ หรือว่ามีอยู่
มี
โอ้ มีงัวมีควายอยู่มีจักโต ได้โอ้
ห้าหก ห้าหกตัวทั้งหัวหน้าสาว
โอ้ทั้งงัวน่ะสาวกันได้อยู่ห้าหกโต ดูพี่น้องไว้เนาะ
ความคิดของน้องก็บ่ได้ว่าอยากชอกหาเงินอยู่ในบ้านบ่ได้หาชอกบ่ได้อยากชอกหาเงินบ่
ก็ชอกหาแต่มันบ่ค่อยมีเวียกแถวบ้าน
อ๋อ ทางน้องอยากเฮ็ดเวียกอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังแหน่
ก็
อยากเฮ็ด อยากหาเงินนี่อยากอยากเฮ็ดหยัง
ที่จริงก็อยากไปไทยแต่ว่าแม่บอกให้เบิ่งน้อง
สมมุติ อ๋อแม่ให้อยู่นำน้อง ก็อยากลงนำแม่พู้นแหละเนาะ แต่ว่าแม่ก็ทางน้องก็ยังน้อยเพิ่นบ่อยากให้ปะน้อง
แม่น โดย
แม่ก็เป็นห่วงหั้นนะ
กับเพิ่นอยากให้เบิ่งพ่อใหญ่แน่พ่อใหญ่เพิ่นก็เฒ่าอายุหลายเด้เนาะหลายบ่พ่อพ่อใหญ่น่ะ
เจ้า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปีโอเคพี่น้อยเนาะ
อ๋อ พ่อเฒ่าก็เจ็ดสิบสองปี
ว่าจัง โดย
เฒ่าพอสมควรแหละเนาะ ถือว่าเพิ่นย่างไปมาไล่ได้อยู่บ่
ยังย่างได้อยู่ เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่
อืม อ่าเราไปถ่ายถ่ายคลิปที่เปิดใจสิทางแม่แม่แม่รู้บ่
ก็บอกเลาอยู่
อ๋อเลาว่าจั่งใด
แต่ก็บ่ได้ว่า
อ๋อ <laughs> อืมเจ้าเจ้า ถือว่าทั้งแม่ทั้งแม่เพิ่นก็รู้ทราบอยู่เนาะ
โดย
โดย อ่ามื้อนี้ทางน้องบ่ได้วางแผนไปไสบ่มื้อนี้ ว่าง ว่างก็คือพักผ่อนอยู่บ้านเนาะชีวิตประจำวันแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแหน่จ๊ะ
มีแต่เฮ็ดกินแล้วก็นึ่งข้าว
โอ้เฮ็ดเวียกบ้านการเรือน
แบบว่าบ่ได้ไปปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้มีบ่
ปลูกแล้วไก่กินหมด
สวนผัก
โอ้ปลูกแล้วไก่ลักกินเบิด
<laughs> สวนผักก็มีอยู่เนาะอ่าไก่สะโอ้สวนสวนบ่ดีเด้นี่เนาะ
บ่ดีอยู่สวนหากแต่ไก่ได้มันดุนี่ค่ะ
<laughs> เอ้าสวนบ่ดีเด้อไก่ยังเข้าได้ <laughs> เจ้าเจ้า
โอ้ ของนั้นคือว่าเราปลูกปลูกอยู่ในบ้านเนาะมันก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปลูกขายบ่หรือว่าปลูกกินธรรมดา
มีแต่ปลูกกินเอง
ปลูกกินเองอ๋อเออก็พอได้กินอยู่เนาะ
โดย
ว่าจังไดล่ะบ่าวสิพ้องเฮาบัดนี้
หือ ก็โอ้ลมลมกับเพิ่นก็โดนพอสมควรอยู่เนาะ
โดยในโอ้ลมกับทางน้องเพิ่น
เจ้า อืม
เนาะกับทางน้อง
ก็ถามเรื่องราวข่าวคราวชีวิตเพิ่นน่ะเนาะ
ขนมจีนเพิ่นก็ โดยก็พอฮู้เรื่องฮู้ราว
ถือว่าเป็นครอบครัวหนึ่งก็ที่น่าสงสารอยู่พ่อแม่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางเพิ่นก็บ่มีไร่มีนามูลมังตะกร้าก็บ่มีเลยบ่มูลของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่มีเลยอ๋อจ้ะเนาะถือว่าบ่เฮ็ดนาจักปีเด้อซั้น
แต่กี้เฮ็ด เฮ็ดนานำลุงแบบ
เฮ็ดนำเพิ่น
อะ
แต่บ่แม่นนาของเจ้าเองดอกเนาะเฮ็ดนำเพิ่นโอ้หลังจากครอบครัวเราแตกแยกกันก็เลยแบบบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยบัดอ๋อโดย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 ทางครอบครัวเพิ่นก็ชีวิตเพิ่นก็เนาะพอสมควร
แม่นแสนล้านทุดแสนล้านทดถือว่าลำบากหลายอยู่
บ่กำไพ เจ้า โดยโดยแต่ทางน้องนี่เพิ่นก็เปิดใจแด่แล้วก็เปิดอ่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเห็นทางครอบครัวเพิ่นทุกข์ยากแหน่
โดย โดย
สองสองสองกรณีในการเปิด
สองสองกรณีในการเปิดใจของน้องขนมจีนพี่น้องเอ๋ยเนาะ
การการเปิดใจของน้องขนมจีนกันโดย
โดยถามว่า เอฟ ซี ผู้ใดใจบุญอยากช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่นก็เพิ่มเติมก็ทางเฮาก็สิมาเป็นสะพานบุญให้เนาะบ่าวอยู่พ่อ
เจ้าเจ้าอ่ะคือสิประมาณนี้แหละ
โดยสำหรับคลิปนี้ก็เฮาได้โอ้ได้ล้มก็ถือว่าหลายเติบเนาะทางน้องขนมจีนก็
โดยเลยหลายนาทีเติบเลยนี่
อยากขอขอบใจทางน้องขนมจีนที่เสียสละอันมีค่าให้ทางบ่าวคำไพกับบ่าวสีพองได้ถ่ายทำคลิปเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะ
ก็ขอให้น้องจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีให้พ่อ
แต่สิ่งดีๆ
คน หักหรือว่าพบพ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะบ่าวสีพอง
อ่า โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮากับบ่าวสีพองก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ